เดี๋ยววันนี้เราจะสร้างในส่วนที่เป็น บ้านของเรากันต่อนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราหาไม้ต่อ ตัดไม้ตัดไม้ เฮ้ยตรงนี้มัน ไม้เยอะมากเลยนะน่าใช้ระเบิด ใช้ระเบิดดีกว่า พร้อมไหม พร้อมเลย เฮ้ยไปไกลจังอะ โอ้โหต้นเดียวปะเนี่ย โอ้โห ไม่คุ้มเลย กี่ต้นเนี่ย เฮ้ยสองต้นวะ สองสามต้น คุ้มไหมเนี่ย ปลาตรงนี้กระเด็นไปสักไกลเลยแม่ เราจะย้ายบ้านมาอยู่ทางนี้นะไม่เชิงว่าย้ายนะเหมือนแบบเอามาไว้เป็นที่พัก แล้วเราก็จะได้ สำรวจแถวนี้กันบ้างเนาะ จะได้ไม่อยู่แต่โซนทางนู้นเนาะ จะได้มาออกผจญภัยกันในแถวๆนี้ด้วยไอ้พวกคนป่าพวก เผ่าอะไรมันรู้หมดแล้วว่าเราอาศัยอยู่ตรงนั้นโดนไหม เอ้ย จะไม่โดนได้ยังไงแล้ว เอาไม้เราไปไหนหมดอ่ะ ต้นไม้เราหายไปไหนหมด เสียเวลา ระหว่างรอมันล้มแล้วก็ตัดอีก ตัดอีกตัดอีก อ่ะ อ่ะ ทำไงให้ไม่เหนื่อยเนี่ย โอเค อึ๊บ อุ้ย มันกวางน้อย นี่นะ เนี่ยผมยิงหัวมันเลยนะหัวเลยนะมันยังไม่ตายเลยดูดิคิดดูผมต้องย่องใช่ไหมย่องมันก็หนี อุ้ยกระรอกเหรอแถวนี้มีกระรอกเหรอไม่เยอะเลยว่ะ เนื้อมา เอาเนื้อมาหัวแมวดิ นี่กวาง กวางน้อยเฮ้ย นึกว่าทางเข้าบ้านเราอยู่ทางทิศโน้นนะครับ ถ้าดูจาก แบบเนาะ น่าจะเป็นรถเข็นเราอะ ที่เราทำไว้อะ แล้วก็ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นจุดที่เราปักธงสำหรับตอนนั้นที่เราไปหาไอ้เลื่อยกันเนาะ เราก็ปักไว้ เรียบร้อย นี่เราก็ได้ในส่วนที่เป็นพื้นของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ กำแพงนะฮะ แล้วก็ประตูเหรอ ประตู ผมชอบอะไรที่มันแบบ เท่าๆกันนะ เดี๋ยวประตู โอเค งั้นผมเอาประตูไว้ทาง ฝั่งซ้ายแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ติดทางนู้นเนาะ แล้วก็ตรงนี้ผมอยากให้เป็นหน้าต่าง งั้นผมจะทำหน้าต่าง ตรงนี้ 2 บานนะครับ ก็ทางนี้เหรอ ทึบไว้แล้วกันเนาะ อันนี้เหรอ อันนี้ทึบด้วยไหม อันนี้ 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 นี่เป็นทึบไว้ก่อนแล้วกัน ประมาณนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวผมออกแบบไว้ประมาณนี้ก่อนเนาะ โอเค ถึงเวลาตัดไม้ เอ้ย ไม่ได้สิ ตอนนี้หิวนะ เราต้อง ก่อไฟแล้วก็ ย่างเนื้อกินก่อนครับ นี่เนื้อเราเยอะมาก ใส่ไป น้ำละสิ โอเค เราต้องทำถุงใส่น้ำตอนนี้ เราต้องไปตักน้ำก่อน นี่ ดีเราอยู่ใกล้แหล่งน้ำ ตักน้ำหน่อย โอ้ย ล่วงเฉย แค่ตักเพื่อน แค่ตัก ตักไงอะ ไหนๆก็ลงมาแล้วอะ ว่ายน้ำเล่นซะหน่อย ตักได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เหมือนจะตักไม่ได้แฮะ ตักไม่ได้ก็ต้องกิน โซดาไปก่อน ยังชีพด้วยโซดาไปก่อนนะ อ้าว เกิดอะไรขึ้น กวางแถวนี้ก็เยอะใช้ได้เลยนะ มีตัวที่เราล่าไปแล้วตัวหนึ่ง แล้วก็ตรงนั้นอีก2ตัวไหมอะ กวางหรืออะไรอะ ไม่แน่ใจ โอเค เดี๋ยวเราตัด ระหว่างรอก็ตัดไม้ไป เฮ้ย ไม่ใช่ล้มไปใส่บ้านนะ เฮ้ยเฮ้ย ล้มไปใส่บ้านพังเนี่ยผมร้องไห้เลย ต้องใช้กี่ชิ้นกันเนี่ย 36 นะ เฮ้ย ไหม้แล้วป่ะ โอเค อิ่มนะ กินอีก กินอีก โอ้โห ได้2ชิ้น ที่เหลือบั๊ก ดีหรือไม่ดีครับเนี่ย ไป อีกแล้วปะเนี่ย อ๋อกระเด็นออกมาอยู่ ระหว่างตัดไม้เบื่อๆนะฮะเราก็ แวะมาเดินเล่นสำรวจแถวนี้นิดนึงนะ ตรงนี้เหมือนข้อดีมันคือ ไม่มีไอ้ที่เป็นสัญลักษณ์ของพวก เผ่าต่างๆนะครับ เหมือนจะไม่มีใครรู้ว่าเรามาสร้างบ้านอยู่แถวนี้เนาะ แต่ยังไม่มีใครกวน ไม่รู้ว่ามันจะมากันเมื่อไหร่นะ ก็ตอนนี้ก็เหมือนจะมืดแล้วแต่เราก็ ตัดไม้กันต่อฮะ เดี๋ยวเปิดไฟแช็กก่อน เริ่มมืดแล้วนะ เราตัดกันมาตั้งแต่เช้านะ จนตอนนี้พระอาทิตย์ตกอีกรอบละ เดี๋ยวมาดูว่าคืนนี้เราจะสามารถตัดแล้วก็ทำบ้านของเรากันได้ต่อไหมหรือว่าในระหว่างที่เรากำลังตัดเนี่ยจะมีใครมากวนหรือเปล่านะครับ เราก็ตัดไปเรื่อยๆเนาะไม่รีบไม่รีบนี่ก็ยังไม่หิวอะไรเงี้ยแล้วก็ยังไม่มีใครมากวนนะครับเราก็ตัดของเราชิวๆไปก่อนทางนู้นจะเป็นโซนหิมะไหมถ้าผม ดูแล้วน่าจะใช่นะครับ เดี๋ยวพอเราแบบทำบ้านทำอะไรตรงนี้เสร็จแล้วเราอาจจะย้ายถิ่นฐานกันต่อเนาะก็เหมือนทำบ้านไปเรื่อยๆออกสำรวจแล้วก็สร้างบ้านสร้างอะไรเงี้ย เอาไว้พักพิงเป็นที่หลบที่อะไรของเราแล้วกันจะได้เปลี่ยนบรรยากาศมากนะครับบรรยากาศตอนนี้ก็ไม่ได้มืดมากนะครับเหมือนคืนนี้จะไม่มืดเท่าไหร่เราก็ยังมองเห็นแบบธรรมชาติอะไรเงี้ยมองเห็นภูเขามองเห็นต้นไม้อะไรเงี้ยต่างๆรู้สึกว่าบรรยากาศก็โอเคนะครับ ข้างหลังเราก็ยังมองเห็นไม่ได้มืดถึงขั้นที่แบบว่ามองอะไรไม่เห็นเลยนะ โอเคทางนี้เสร็จนะครับเรามาต่อทางนี้เข้าบ้านได้ไหมอ้าวต้องเปิดอันนี้เปิดหรือล็อกเปิด นี่ไง ทางนี้ไวกว่าไหม อึ๊บ ชึบ <laughs> ลำบากนะ วันนี้น่าจะได้แค่ กำแพงไหมเนี่ยไม่สิแล้วเราต้องได้หลังคาด้วย มันจะล้มไปถึงบ้านเราไหมเนี่ยเสียวจังถ้าพังนี่ผมท้อใจเลยนะโหแต่ดูต้นนี้น่าจะใหญ่น่าดูเลย ชึบโอ้ยไม่ข้ามอ๋อเสร็จแล้ว หาอีก4โอเค2รอบ กำแพงของเราก็จะเสร็จแล้วนะครับ ไอ้ มาขวางไปกันต่อ อีก2ไปไหนแล้ววะ นี่1โอเคได้2ชิ้น ครบพอดีนะครับแต่ว่ากำแพงนะ เราทำหลังคาด้วยดีกว่า โอเค อันนี้เราก็ได้บ้านนะครับเป็น นี่มีวิว คร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราทำ หลังคาไหนดูซิว่าหลังคาทำยังไง บันไดด้วยดีกว่า โอเค น่าจะได้นะ บันไดประมาณนี้ เอาใหม่ ไม่สวยไม่สวย ชืด นี่แค่นี้พอ จะได้ไม่ต้องใช้เยอะ โอเคลุยต่อ อ๋อนี่มันตัดไว้เหรอ แหมแค่นี้ก็ไม่ขาดเนาะ เฮ้ย ไปเอาที่ไกลที่สุดเอ้ยมีพาด ขึ้นไปอยู่ข้างบนด้วย บัดเข้าไหมเนี่ย โอเคเราหิวแล้วนะเดี๋ยวเราต้องไป ย่างเนื้อกินซะหน่อยนะฮะ เอามาเผื่อก่อน โอเค อ่าฮะ ตอนนี้เราได้บ้านนะพื้นแล้วก็กำแพงนะ เดี๋ยวเรา มาทำอาหารซะหน่อยดีกว่า เราจะทำเป็นแค่กองไฟพื้นฐานไว้ก่อน โอเคเพราะว่ามันง่ายที่สุดละ อยากได้ กวาง เสียงอะไรมันคือเสียงสัตว์หรือว่า เสียงไอ้พวกนั้นมันมาสำรวจนะ เหมือนตอนนี้ลูกธนูเราจะมีน้อยด้วยนะเหลือลูกเดียวมั้ง ล่ากวางล่าอะไรไปหมดแล้วอะ มันไม่กินก็ไม่ได้เก็บไม่ได้เหรอ เก็บไว้กินวันหลังไม่ได้เหรอ กวางเหลือลูกเดียวอะ พิษเหรอเราไม่มีพิษอะดิ ดึกแล้วอะ ยิงไปมันหนีก็เท่านั้นอะ เดี๋ยวผมทำกับดักดีกว่า นะผมเห็นแล้วจึ๊บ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 กับดักกับดักกับดักนี่ไงนี่ไงเนี่ย กับดักกระต่าย กับดัก ระเบิดกับดักกองใบไม้เอาไว้ทำอะไรอะ ไว้ดักใครอะ นี่เดี๋ยวผมทำที่ดักกระต่ายไว้แถวนี้ดีกว่า เหมือนจะเช้าแล้วนะครับ ท้องฟ้าเริ่ม ดูเหมือนจะมีแสงพระอาทิตย์แล้วนะครับผมดักตรงนี้มันจะมีกระต่ายมาติดไหม อ่ะเนี่ยตรงนี้เลย เอาง่ายเราเนี่ย โอ้โห31ใช้เล่นนะฮะกวาง เดินมางี้เนี่ยยิงเนี่ยตายไหมเออ ให้มันง่ายๆหน่อยกวาง ล่าเองทีไรนี่เหนื่อยทุกทีเลยนะ เอาไปทำอะไรอะประดับบ้านนะ ไม่เอายังไม่เอา ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ก็ทำกันต่อตั้งแต่เช้าเมื่อวานจนกลางคืนจนเช้าอีกวันหนึ่ง 2-3 วันแล้ว <laughs> เราก็ยังสร้างบ้านไม่เสร็จนะ และหลังนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน หลังคาไปไหนอ่ะ แล้วก็ จากคราวที่แล้วนะเราได้บทเรียน เราจะไม่แอบในบ้านเพราะว่าทำกว่าจะได้ โดนไอ้ตัวนั้นมาตีแป๊บเดียวพังเลย เพราะฉะนั้นถ้าเรามีอะไรเราจะไม่แอบในบ้านและเราก็จะไม่ตัดต้นไม้ใกล้บ้านจนเกินไป นี่เราจะตัดประมาณนี้ ถึงไหมเนี่ยมันก็ถึงอีกอะ มันตัดแถวนี้ดีกว่า ก็ถ้าเจอกิ่งไม้เราก็เก็บไว้ด้วยนะครับ เราจำเป็นต้องใช้กิ่งไม้นะ เอาไปทำกับดัก กระต่าย นี่ อ๋อจริงๆเราก็ฟันจากไอ้พวกนี้ได้ด้วยนี่นะ เฮ้ย อ๋อไม่โดน เออ กิ่งไม้เพียบ กิ่งไม้กิ่งไม้กิ่งไม้ ส่งไปด้วย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นี่ เฮ้ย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  เฮ้ย ใจคอไม่ดี ไปครึ่งทางแล้ว มันฝั่งเดียวแน่เลยเนี่ย42เนี่ย โอ้ตายแล้ว30แล้วเอ้ยแต่มัน42มันก็ไม่น่าจะ เอ้ยมันครบ2ฝั่งเว้ย โอเค ก็ถือว่าได้อยู่ใช้เวลาไป2วันกว่าๆโอเค ก็ ตอนนี้นะครับเราก็ ทำบ้านของเรานะครับ จุดเริ่มต้นก็คือเราอะพายเรือเนาะเราต่อแพมา เราก็พายเลาะเรื่อยๆมาตามขอบแม่น้ำนะครับ ไม่ใช่ขอบแม่น้ำสิพายเรื่อยๆอะเหมือน เลาะ เลาะเกาะมานะถ้ามันเป็นเกาะนะ เราก็เลาะ มาเรื่อยๆแล้วเราก็มาเจอตรงเนี้ยรู้สึกว่าเอ้ยมันสวยดีนะครับก็ข้างหลังก็เป็นเหมือนทะเลเนาะไปทางนู้น เป็นโขดหินเป็นทะเลอะไรเงี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราน่ามาทำแบบบ้าน เราก็เลย มาตั้งเป็นที่พักเล็กๆไว้ด้วยนะครับแล้วเราก็ทำพื้นเนาะ แล้วก็อันนี้เราก็ทำเป็นหลังคาครับมีกำแพงก็มีพื้นบ้าน นี่ตรงนี้เราก็สามารถ ดูวิวได้ สวยงามนะ ผมว่าสวยเลยแหละ ตรงเนี้ยเนี่ย นี่ทางนี้ก็มีหน้าต่างเหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็นกำแพง ผมก็ทำเอาไว้แบบ พักผ่อนเนาะเป็นเหมือนที่พักเรา แต่ถ้าจะอยู่จริงๆผมว่าต้องทำ พวกกับดักอะไรเงี้ยให้มันแน่นหนากว่านี้นะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า อย่างตอนนั้นที่ผมเคยสร้างอ่ะไอตัวนั้นมันมาพังบ้านอ่ะแค่ ไม่กี่ครั้งเองมันพังบ้านเราซะโอ้โหกระจายเลย รู้สึกแบบเสียดายเลยที่สร้างไว้อันนี้ก็ทำไว้สวยๆนะครับ